ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดรองเท้านะครับ หลังจาก เราไปลุยทริปมาใหม่ๆนะครับ มาดูกันว่าความเย็นของรองเท้าจะขนาดไหนนะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้คือ พื้นรองเท้านะครับ แล้วก็ตัวรองเท้าเต็มไปด้วยฝุ่นนะครับ ฝุ่นดินนะครับ ส่วนคู่นี้ชัดเจนเลยครับ ปกติเป็นสีดำครับ ไปลุยมาก็ เกือบจะเป็นสีขาวนะครับ เกือบจะเป็นสีหม่นนะครับ หม่นไปแล้วแหละ ครับ ทีนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ มีอยู่2ตัวนะครับที่ใช้นะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดรองเท้าบูทนะครับ ซึ่ง จะดีมากนะครับ เหมาะกับรองเท้าที่มีส่วนผสมที่เป็น ผ้าใบนะครับ เป็นผ้า ไนล่อนนะครับ แล้วก็เป็นหนังนะครับ ส่วนที่เป็นหนังด้วยนะครับ ทีนี้วิธีใช้งานนะครับทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกนะครับ ต้องล้างรองเท้าก่อนนะครับ คือทำความสะอาดเอาฝุ่นเอาไอ้ที่มันเกาะเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปล้างรองเท้าสักครู่นะครับ กลับมาแล้วครับ รองเท้าก็ใหม่เอี่ยมแล้วนะครับ พร้อมที่จะ ทำความสะอาด ในขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเริ่มจาก คู่เล็กก่อนนะครับ คู่ดำก่อน พอล้างเสร็จแล้วก็ พยายามซับน้ำออกนะครับ ให้หมาดๆนะครับ อาจจะใช้ผ้าก็ได้หรือเป็นฟองน้ำก็ได้นะครับ ค่อยๆลูบเบาๆ เพื่อ ให้ฝุ่นที่มันยังค้างอยู่ ติดกับรองเท้า ออกไปให้หมด ไม่ให้เหลือฝุ่นห้ามให้เหลือคราบเลยครับ เพราะรองเท้าเนี้ยเป็นรองเท้าแบบกันน้ำครับ เป็นกอเทค ข้างนอกก็จะเคลือบสารกันน้ำ สารที่เขาเรียกว่า DWR นะครับ เวลาน้ำหยดลงมาน้ำจะไม่ซึมเข้าไปในผ้าจะเกาะแล้วก็กลิ้งไหลลงตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ครับ ค่อยๆถูไปครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำความสะอาดง่ายมากครับ ในส่วนที่ทำความสะอาดไม่ถึงครับ ถ้าเราไม่อยาก จะ ถอดสายนะครับ สายเชือกร้อยออก เราก็แค่ คลี่สายให้มันหลวมๆครับ เพื่อที่เราจะได้ทำความสะอาดถึงครับ ค่อยๆคลี่ออกมา แบบนี้จะสะดวกกว่าครับ นี่ครับคลายหลวมๆก็พอครับ แล้วก็ทำความสะอาดเช็ดถูไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยากครับขั้นตอนนี้ แค่เอาฝุ่นหรือสิ่งสกปรกที่มันติดอยู่ในรองเท้าออก สมมุติเราไปลุยโคลนมาครับ ควรจะให้โคลนนะครับ แห้งก่อน ครับ แล้วค่อยทำความสะอาดนะครับ ค่อยแกะออกครับ เพราะว่าถ้าโคลนยังไม่แห้งเราไปถูนะครับ มันจะทำให้รอยเปื้อนมันกระจายไปอีกครับ ครับ ต่างกันเลยครับ เหมือนใหม่เลย ทำไม่ยากครับทำความสะอาด นี่เราทำทีเดียว2คู่เลยก็ได้ครับ เมื่อเราเช็ดเสร็จครับ เราก็จะรอสักครู่หนึ่งครับ ให้รองเท้าเราแห้งระดับหนึ่งนะครับ คู่นี้2คู่คู่นี้เสร็จแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นคู่นี้ครับ คู่นี้จะมีส่วนผสมของหนังด้วย ซึ่งจะต้องดูแลอีกแบบครับ
ก็คลายเชือกออกครับ เพิ่งเอาไปลุยมาหมาดๆเลย
เช็ดให้ทั่วครับ เพื่อซับน้ำให้ออกให้หมด แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาพระเอกของเรานะครับ มาแล้วกับ ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Gear 8 Revive X Boot and Shoe Cleaner นะครับ ตัวนี้ ก็จะ apply ลงไปที่ ฟองน้ำครับ พอประมาณครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะ น้ำยาเขาดี แล้วก็ ทานะครับ ถูให้ทั่วบริเวณทำความสะอาดครับ เช็ดไปเลย ในส่วนที่ทำความสะอาดยากก็อย่างเช่นช่วง ในส่วนที่มีสายร้อยก็ทำการคลายนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกคลายเชือกก็เอาเชือกออกก็ได้ แต่ต้องร้อยกลับให้เหมือนเดิมครับ แต่ผมว่าผมสะดวก อย่างนี้มากกว่าครับ ข้อดีของน้ำยาตัวนี้ก็คือจะไม่ทำลายสารที่เคลือบกันน้ำ ผิวของรองเท้าครับทำให้ประสิทธิภาพของการกันน้ำมันยังคงอยู่ แต่คราบสกปรกมันจะหลุดออกไปครับ ครับรองเท้าเราก็กลับมาเหมือนใหม่เลย อ๋ออย่าลืมนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำออกแล้วก็ ทิ้งไว้ ให้แห้งผึ่งลมไว้ครับ ข้ามคืนคืนเดียวก็แห้งครับ เดี๋ยวผมเสร็จคู่นี้ก็จะเอาไปล้างนะครับ
ใช้ไม่ยากครับ ค่อยๆถูไปในตำแหน่งที่สกปรก ซึ่งก็แทบจะทุกจุดของรองเท้าครับ
ถ้ามีเศษดินที่ติดอยู่กับร่อง หรือตรงพื้นรองเท้าครับ ก็ให้เอาออกครับ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของพื้นรองเท้าได้อีกยาวครับ ยางก็จะไม่เสื่อมง่าย เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็เอารองเท้าครับไปล้างน้ำเปล่า ธรรมดาครับล้างออกล้างน้ำยาออกให้หมดครับ แล้วก็ตากไว้ข้ามคืน ผึ่งลมไว้ให้แห้งครับไม่ต้องตากแดดนะครับถ้าตากแดดแล้วจะทำให้กาวเสื่อมสภาพพื้นยางรองเท้าจะเสื่อมสภาพ ตัว ไนล่อนนะครับที่เป็นผ้ารองเท้า ก็จะเสื่อมครับวัสดุรองเท้าทุกอย่างจะเสื่อมครับเมื่อโดนแดด ดังนั้นให้ห้ามครับหลีกเลี่ยงการตากแดด การเอาไปอังไฟนะครับ หรือการทำให้แห้งโดยความร้อนครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอารองเท้าไปล้างก่อนนะครับครับในสำหรับรองเท้าที่มีส่วนผสมของหนังครับ ก็ทำแบบเดียวกันครับ ก็เทน้ำยาลงไปในฟองน้ำ นิดเดียวครับ ไม่ต้องเยอะครับ ขวดเดียวใช้ได้หลายครั้งครับ คุ้มแน่นอน เพราะน้ำยาเขาดีครับไม่ต้องเยอะ ก็เช็ด ทาลงไปให้ทั่วครับ ใส่ทีละนิดนะครับถ้ารู้สึกว่าน้ำยามันเริ่มหมด ทาลงไปทีละนิดครับ
คู่ใหญ่ก็จะเปลืองหน่อยครับ
โดยเฉพาะส่วนรองเท้าที่มีส่วนผสมของหนังก็ต้อง ทำความสะอาดให้ดีดูแลให้ดีครับ เพราะว่าถ้าหนังมันขาดความชื้นนะครับ เมื่อไหร่ มันก็จะแตกครับ แตกก็จะแห้งครับ ตัวนี้ไม่ทำลายครับ ไม่ทำลายหนัง ถือว่า ดีมากๆเลยครับ ไปลุยทริปหนักมาก็ต้องดูแลเขาหน่อยครับ เพราะว่ารองเท้าเป็นอะไรที่สำคัญมากในการเดินทาง เราต้องใช้รองเท้าเดินทั้งวันครับ รับน้ำหนักแบกเป้แบกของรวมน้ำหนักตัวเราก็ ถือว่าใช้งานหนักพอสมควรนะครับ อย่างนั้นเนี่ยการถนอมรองเท้า เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับสำหรับ backpacker หรือ คนที่ชอบเดินป่าเดินทางไกลๆครับ เสร็จแล้วครับคู่นี้ รองเท้าคู่นี้แห้งไวครับ ไม่ต้องห่วงครับ กันน้ำแห้งไว หลายคนก็เป็นห่วงเวลาเราเดินลุยน้ำลุย หรือว่าเดินในขณะที่ฝนตกรองเท้าจะอมน้ำหรือเปล่า จะหนักไหมมันจะแห้งไหม ตัวนี้จะมีกอเทคกันน้ำครับ กันน้ำแล้วก็ระบายอากาศได้ดี ส่วนมันจะอมน้ำไหมอาจจะมีบ้างครับแต่ไม่ถึงกับ แบบแบกอมเหมือนกับผ้าชนิดอื่นเพราะตัวนี้เป็นไนล่อนนะครับเป็นผ้าที่ ไม่ซึมซับน้ำเหมือนผ้าฝ้ายหรือผ้าชนิดอื่น แล้วก็ตัวข้างนอกเนี่ยจะเคลือบสาร DWR ครับ สารที่ทำให้น้ำนะครับมันไม่เกาะ บนเนื้อผ้านะครับหรือตัวรองเท้า เราจุ่มน้ำลงไปครับ ยกเท้าขึ้นมาสลัดน้ำมันก็ยังแห้งครับจะซึมยากมากครับ ถ้าไม่หนักจริงก็ น้ำก็ซึมค่อนข้างลำบากครับ แต่ข้อดีคือมันปกป้องเท้าเราครับ แห้งสบายตลอดทั้งวัน แล้วก็ไม่อับด้วยครับ นี่คือข้อดีครับ เสร็จแล้วครับถือว่า เป็นที่เรียบร้อยครับทำความสะอาดรองเท้า ใช้เวลาไม่นานครับ คู่ละไม่เกิน10 นาทีก็เสร็จแล้ว ที่เหลือก็คือทิ้งไว้ให้แห้งครับ ไม่มีอะไรมากครับ อ๋อลืมผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่รองเท้าเราแห้งนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับในการ ฉีดพ่นเพื่อให้ รองเท้านะครับ เราเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำมากขึ้น ก็คือ มันคือน้ำยา DWR นี่แหละครับ ที่จะทำให้ น้ำนะครับ ไม่ซึมนะครับ เพียงแค่มันจะเกาะเป็นหยดแล้วก็กลิ้งไปมาแล้วก็ไหลลงไปตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ทำให้รองเท้าเราแห้งครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำอีกทีหนึ่งครับ ก็เป็นตัวที่น่าใช้ครับสำหรับรองเท้าใหม่นะครับ DWR ยังไม่เสื่อมก็ยังไม่พ่นก็ได้ครับ หรือรู้สึกว่ามันใกล้จะเสื่อมแล้ว เราก็พ่นทับไปนะครับ ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง จากนั้นเอามาเทสครับ รับรองครับ น้ำไม่ซึม นะครับ ไม่ซึม มีแต่เกาะเป็นหยดๆ แล้วก็ไหลลงไปครับ จะทำให้เท้าเราแห้งสบาย เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายอากาศด้วยครับ เพราะว่าถ้ารองเท้าเราซึมนะครับ น้ำซึม เข้าไปนะครับ มีรอยซึม พวกน้ำเนี่ยจะไปอุดรูเล็กๆครับของกอเทคครับทำให้การระบายอากาศของเรา ด้อยลงไปครับ ส่วนตัวนี้จะช่วยได้ครับ น่าใช้นะครับ ลองดูครับ สำหรับการ ทำความสะอาดรองเท้านะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ติดตามกันในคลิปต่อไปได้ครับ ว่าเราจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวแล้วครับ ขอบคุณครับ